ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ Hit Channel นะครับวันนี้จะเป็นช่วง Hit Review
ฮิตรีวิวครับ เราจะมารีวิวซาคุวัน
อ่าเป็นกันพลานะครับวันนี้ตอนแรกของเรานะตัวนี้เลยนะยืนรออยู่ตรงนี้เลยนะซาคุวันหรือว่าซาคุเหลืองนะที่หลายๆคน
อ่าอยู่ในภาค
รหัสอะไรฮะ
Gundam Thunderbolt ครับ เอ็ม เอส ศูนย์ห้า
อ่า เอส ศูนย์ห้า ก่อนอื่นเรามาฟังประวัติคร่าวๆกันนิดนึงดีกว่าว่าตัวนี้มีประวัติไงบ้าง
อ่า ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเบนะครับ เบในภาค Gundam Thunderbolt ฉากที่ไอตัวนี้ออกมาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยไอคนขับก็คือ Daniel Lawrence ซึ่งจริงๆแล้วมันจะเป็นผู้ร้ายนั่นแหละแต่จริงๆผมว่ามันก็เป็นพระเอกคู่กับไอตัวพระเอกนั่นแหละนะครับ
มันอยู่ฝั่งซีออนใช่ไหมซาคุแน่นอนอยู่ฝั่งซีออน
อยู่ฝั่งซีออนนะครับ อ่า ซึ่งฉากที่ตัวซาคุวันเนี่ยโผล่มาก็คือฉากที่ Gundam Thunderbolt เนี่ยไปถล่มฝั่งซีออนซะเละเทะเลยไอ้ลอเรนเนี่ยมันมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นแม่ทัพก็ขับซาคุวันเนี่ยออกมาเพื่อที่จะไปต่อกรกับเจ้า Gundam Thunderbolt แต่ปรากฏว่ามันเป็นหุ่นเบ๊สู้ไม่ได้หรอกสุดท้ายก็ก็โดนทำลายนั่นแหละแต่ก่อนที่จะโดนทำลายเนี่ย ก็จะอ่าไอ้ลอเรนเนี่ยบังเอิญว่ามันเก่งมันก็เลยหนีออกมาได้แต่ก็เสียแขนซ้าย อ่าไปด้วย
มาดูตัวหุ่นกันดีกว่า
เดี๋ยวเรามาดูหุ่นกันดีกว่าครับ อ่ะตัวนี้มันมีส่วนประกอบอะไรบ้างครับคุณต้อม
โอ้ต้องบอกว่าเน้นไปที่อาวุธเลยนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าสังเกตดูเนี่ยตัวตัวหุ่นเองเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็
มันบ้าพลังใช่ไหม
แต่ว่าดูอาวุธซะก่อนนะรอบตัวมันบอกเป็น full armor เลยนะก็เป็นปกติของซีรีส์ Thunderbolt อยู่แล้วนะอาวุธจะเยอะค่อนข้างเยอะอย่างนี้
ครับ อืมบ้าพลังทั้งซีรีส์ครับซีรีส์นี้
ใช่ครับ ตัวบาซูก้าเนี่ยสองอันนะครับมีตัว booster ข้างหลังนะมีไรเฟิลมาหนึ่งอันขวานอีกนะนอกจากนั้นยังมีส่วนประกอบอื่นๆนะมากมายหมดเลยนะครับมือที่ให้มาก็ สามสี่ อันนะครับพวกนี่เป็นระเบิดนะระเบิดแล้วก็ไอ้แง่งขาหนีบตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเอาไปทำอะไรนะครับ โอเคนะอันนี้เป็นตัวหุ่นนะส่วนตัวกล่องนะครับ กล่องนะก็สวยงามตามท้องเรื่องแบบบันไดอ่ะภายในกล่องครับคุณเจียง
อ่าครับก็จะประกอบไปด้วยคู่มือ ขาดคู่มือเราก็จะตาย ชิบหายกันหมดครับเพราะเราต่อไม่ได้ครับ
อันนี้เนื่องจากต่อไปแล้วนะครับก็มาดูประกอบนะสติ๊กเกอร์ที่ให้มาก็จะมีทั้งสติ๊กเกอร์อย่างนี้ก็เรียกอะไรนะครับ
อ๋อมีดีคอขูดมาด้วยเหรอครับ
โอ้ยอันนี้ไม่ใช่ฮะอันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ใสนะครับอันนี้ติดไปหมดแล้วก็ชิ้นชิ้นก็ละเอียดระดับหนึ่งนะครับอย่างที่ติดไปเนี่ยเราดูมาดูตามตัวกันเห็นไหมข้างหลังนะครับ
อ๋อ อืม
ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีสติ๊กเกอร์ให้ก็ถือว่า
ซอกตูดซอกตูดมีไหม
โอเค ผมพี่ยังไปดู
อ๋อไม่มีนะ
ส่วนแผงนะครับรู้สึกจะมีอยู่ สิบเอ็ดแผงนะครับก็แบ่งแยกสีมาใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับตัวนี้ นะสีส้มสีเหลืองสีดำสีเทาแล้วก็พวก พี ซี ต่างๆนะจุดเด่น นะจุดเด่นซีรีส์นี้เนี่ยก็อย่างที่บอกเรื่องอาวุธนะแล้วก็ จะเห็นว่าพวกภายในของมันเนี่ยจะเป็นเหมือนจริงๆมันเป็นรอยย่นนะเป็นรอยย่นของผ้านะครับอันนี้เขาก็ทำเป็นพลาสติกย่นมาให้
อ่าเป็นรอยย่นของผ้า
ตัวงานเองก็ถามผมเนี่ยถ้าเป็นเกรด เอช จี ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งนะโครงในอาจจะไม่ได้มีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวงานค่อนข้างละเอียดสติกเกอร์แล้วก็งานอาวุธมันเองนะครับ
สายตาเดียวก็พลาดไม่ได้นะครับตัวนี้
อ่าจริงๆตาข้างในมันขยับได้ด้วยนะครับส่วนหัวมันเนี่ยตามันจะเลื่อนได้ ส่วนนี้ไม่ชอบเลยเนี่ยคือหมุดตรงบ่ากับตรงขาเนี่ยมันไม่ได้แยกชิ้นมาให้ให้แปะเป็นสติกเกอร์นะมันก็อาจจะดูหลอกหน่อยหรือว่าคนไหนที่พ่นหรือว่าใช้
อ๋อ
marker เนี่ยก็อาจจะสวยงามขึ้นนะครับ
ครับ
นี่เป็นส่วนลำตัวนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันที่ที่ไม่ค่อยโอเคคือไม่ได้แยกส่วนมาให้
ครับ ผมว่าไม่ค่อยโอเคตรงที่คุณใช้ไขควงติดสติกเกอร์แล้วครับเนี่ย
ตัวหน้ายอดวิวเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวจะไปซื้ออุปกรณ์สติกเกอร์ดูนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าให้มาค่อนข้างเยอะนี่ก็จะเป็น
โอ้โห คือฟิก
fix มาเป็นเป็น
อ่า
pose ท่านี้เลย
คุณต้อมทราบไหมว่าเขาให้มาทำส้นตีนอะไรครับหลายอันเนี่ย
อันนี้มือครับไม่ใช่ตีน
อ๋อ มือครับ
หลายอันเนี่ยก็อย่างที่บอกอาวุธตัวนี้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ acting มันเยอะจริงๆใช้วิธีการเปลี่ยนตัวเอง
เปลี่ยนมือไปเรื่อย
มีอยู่ประมาณสักหกอันนะมือข้อต่อระหว่างเท้าขึ้นมาหน้าแข้งเนี่ยขยับได้ด้วยนะไม่ได้แบบเป็นจุดพี
ๆเป็นเป็นอ่า
ซี แล้วเอาตุ้มเหยียบลงไปแต่นี่มีการขยับขึ้นขยับลงได้แต่เห็นว่าข้างในขาเนี่ยจะไม่มีโครงนะก็เป็นโล่งๆนะแต่เนื่องจากตัวไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากนะ ไอพ่นครับ
อ่าไอพ่น
อันเนี้ยที่ชอบเลยคืออาวุธของของซีรีส์นี้เนี่ยคือแยกสีมาดีกว่าตัวบางจุดอีกอย่างที่บอกว่าหัวไหล่เนี่ยตรงหมุดเนี่ยไม่มี
ครับ
แต่ไอพ่นเนี่ยกลับแยกตัว
บุตรของไอพ่นเสือกมีมาให้อ่าหัวไหล่มึงเสือกไม่มีโอเค
ใช่แยกสีเลย นะแล้วก็ตัว ตัววัสดุที่มาทำอาวุธเองเนี่ยคือถ้าเทียบกับ เอช จี บางตัวเนี่ย
สู้ไม่ได้
ที่เป็นซีรีส์ ยู ซี เองเนี่ยก็ก็ยังสู้ไม่ได้นะนี่ยังดีกว่า
อืม อืม ก็น่าจะเห็นความสวยงามของตัวนี้แล้วนะครับถึงจะเป็นตัวเบ๊แต่เป็นเบ๊แบบว่ามีคุณภาพอ่าดู
ครับก็จบไปแล้วนะครับการรีวิว
ตัว
เทปแรกของเราตัวซาคุวันนะครับซาคุเหลืองนั่นเอง ก็เป็นไงครับคุณเจียงดูจากงานดูจากอะไรหลายๆอย่างแล้วเนี่ยคิดว่าให้กี่คะแนนดีสำหรับกันพลาตัวนี้
ถ้าเป็นผมเนี่ยผมให้ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดคะแนน
ขอขอคะแนนเดียวเลยได้ไหมไม่หรือ
กูให้เจ็ดกูให้เจ็ด
โอเค
คือมันมีบางส่วนที่ยังไม่ถูกใจครับบางส่วนที่มันควรจะทำให้ได้ดีกว่านี้อย่างชิ้นหนึ่งควรจะแบ่งมาเป็นสองชิ้นอ่ามันจะดูสวยกว่าแต่เขาก็ไม่ทำเขาทำมาเป็นชิ้นเดียวซึ่ง ตรงนั้นผมก็ตัดคะแนนตรงนั้นไปคุณต้อมนะครับ
สำหรับผมเนี่ย ให้แปดนะครับเพราะว่าก็เทียบในเกรดที่เป็น เอส จี ด้วยกันนะครับ High Grade ด้วยกัน แล้วก็เทียบกับราคาด้วย ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยอยู่ประมาณ พันแปดร้อย เยนนะครับ
อืม
ก็ซื้อในเมืองไทยอาจจะหาได้ราคาสักหกร้อยกว่าบาท เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับก็
ร้อยห้าหกร้อยได้อยู่
ก็ถ้าเทียบกับราคาเองเนี่ยกับกับงานที่วัสดุหรือว่าตัวอุปกรณ์สำหรับผมเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่านะครับ
ต่อยากไหมครับ
ต่อไม่ค่อยยากแต่ลงเส้นเนี่ย ถ้าลงละเอียดเนี่ยก็เหนื่อยหน่อย
ติดสติกเกอร์ยากไหม
ติดยากเพราะว่าไม่มีอุปกรณ์
อ่าไม่ยากเพราะว่าใช้ไขควงนะครับ
ครับก็จะเห็นว่าปืนให้มาค่อนข้างเยอะวัสดุโอเคโดยรวมจุดที่ตัดคะแนนเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่บอกไปหมุดบางจุดหรือว่าบางจุดที่อาจจะให้พลาสติกมาเป็นคนละสีเลยก็ได้
อืม
แต่ดันให้ติดสติกเกอร์เอางานเลยดูไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะครับ
อ่า
ก็ให้แปดคะแนนนะครับ ถือว่าคุ้มค่าระดับหนึ่ง ครับก็จบเทปแรกของเรานะครับสำหรับ
เทปแรกครับการรีวิว
Hit Channel นะครับอ่าก็เนื่องจากเทปแรกนะก็หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะ Hit เราย่อมาจากอะไรครับคุณเจม
อ่าถามผมเลยนะครับ
จำไม่ได้ใช่ไหม Hit นะครับ Hit Channel ก็คือ Humor Indie Thailand นั่นเองนะก็เป็น
เอ อที่ไทยแลนด์
Channel ที่รวมเรื่องราวเน้นความสนุกสนานเป็นหลักนะครับก็ยังไงฝาก
อ่าในความสนุกสนานนะ
Subscribe ไว้ด้วยละกัน
ใช่กดไลค์นะครับ
ชอบครับกดไลค์ครับ
อ่าชอบกดไลค์นะครับใช่กด subscribe ครับครับ
แชร์ เราไม่ต้องแชร์หรอครับ
แชร์ได้ก็ดีครับ
อ่า นะครับก็ยังไงกลับมาพบกันใหม่นะครับดูว่าเทปหน้าของเราเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับอะไร
อ่า มารีวิวอะไรตัวต่อไปหรือจะมีอะไรอื่นๆมานำเสนอกันอีก
อ่าคลิปนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
อ่าครับสวัสดีครับ